องค์นี้เป็นพระคงลำพูน นี่ครับ แต่เป็นชำรุดครับ แต่ชำรุดด้านหลังครับ เนื้อแก่งเป็นหินเลยครับ นี่ครับขึ้นจากกุมาเป็นอย่างนี้เลย เนื้อแก่งมากครับ นี่มวลสาร เห็นชัดเจนว่าความเก่าของเนื้อ เนื้อคล้ายๆกับพระซุ้มกอครับ นี่คล้ายๆกับพระรอดครับ นี่ครับ พระคงลำพูน เนื้อออกเป็นสีเขียวๆแล้วครับ ตรงนี้ เป็นพระที่สวยมาก แต่หักเห็นเนื้อไปครึ่งหนึ่งครับ ดีส่วนหน้าไม่ได้แตกหักเสียหายมากเท่าไหร่ แต่ทำให้เห็นมวลสารชัดเจนว่า เป็นพิมพ์ที่แก่ง นี่ครับ ยังเห็นรอยเล็บยังรอยนิ้วมืออยู่เลย เป็นแก่งเหมือนหินแล้วครับ ดูครับ เป็นหินเลยครับ นี่ เขาก็บอกว่าพระรอดแก่งเหมือนหิน พระคงก็เหมือนกันครับ นี่ครับ กรีดกระจกได้เหมือนกัน แก่งมาก ดี เห็นก็บอกว่าขึ้นจากกุมาก็แตกมาอย่างนี้แล้วครับ ผมได้มาอย่างนี้ แต่ดูๆก็สวยครับ เห็นเนื้อชัดเจน ขอบคุณครับ